What will be more important to you personally, winning a trophy or getting to into the Champions League?
Personally, for me, I think Champions League is more important for everything, to prepare the next season.
เมื่อคืนนี้นะครับการแถลงข่าวของรูเบน อโมริมก่อนเกมเจอเชลซีเนี่ยเป็นที่พูดถึงมากๆครับทุกฉบับเล่นหมดนะครับเพราะว่าเขาเจอนักข่าวทุกสำนักจี้ครับโดยเฉพาะคำพูดหลังเกมเวสต์แฮมว่าถ้าหากเขาแก้ไขไม่ได้เนี่ยจะต้องมีคนเข้ามาทำหน้าที่แทนเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าครั้งนี้เขาตอบชัดเจนมากครับว่าไม่ออกนะครับไม่ลาออกผมยังห่างไกลจากคำว่ายอมแพ้อีกเยอะออกแล้วจะเอาอะไรกินนะครับ อันนี้นี่ ค่อยชัดเจนหน่อยนะครับไม่เพียงเท่านั้นครับ เขาสรุปไอ้ข่าวที่บอกจ่ายตังค์ให้สตาฟบินไปสเปนเป็นเรื่องจริง 100% พูดออกจากปากเองและ แหล่งข่าววงในบอกว่าได้ใจนักฟุตบอลไปเต็มๆสปิริตตรงเนี้ยคงจะวิ่งให้ในรอบชิงชนะเลิศแน่ๆนะครับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้อย่างยอดเยี่ยมครับเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีคนเห็นภาพเดียโก้ DALOT ใส่ชุดซ้อม แต่ว่ายังเป็นรองเท้าผ้าใบอยู่ ไปซ้อมในยิมแล้วเขาจะไหวไหมในเกมรอบชิงเพราะว่าตำแหน่งทางขวาของเรามีปัญหามากถ้า DALOT ลงไม่ได้เนี่ยมาซาอุย ก็จะต้องลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ใช่ไหมถ้าสมมติโยโร่กับดาลิกยังไม่ได้ซ้อมอะไรเลยนะครับแม้จะว่าจะใส่เสื้อ ที่เป็นเหมือนกับเพื่อนร่วมทีมเหมือนกันนะครับแต่ว่า ยังไม่สามารถที่จะมาตรงบริเวณสนามได้เลยนะครับแล้วก็ชอนไดครับไปออกรายการ Sky Sport กับแกรี่เนวิลแล้วก็พอสโคอวดอ้างตัวเองครับนี่โดนเอเวอร์ตันไล่ออกนะเขาบอกถ้าเขาคุมแมนยูไนเต็ดได้นะอันดับดีกว่าอโมริมไม่แพ้อีกแล้วก็บอกว่ามีกุนซือคนหนึ่งอ่ะที่เหมาะคุมปีศาจแดงมากกว่าอโมริมเขาจะเป็นใครติดตามได้ในหมดคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมมีสินค้าที่สัปดาห์ที่แล้วครับ MEGASTORE ให้เป็น Product of the Week เลยครับนั่นก็คือหมวก bucket ของ Kobbie Mainoo นั่นเองนะครับหลังจากที่เคยเอามาปล่อยแล้วรอบนึงโอ้โหเนี้ย MEGASTORE ช้ามากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่คนตามหาตั้งแต่เกมรอบชิงชนะเลิศ FA Cup ตอนชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีเนี้ยโอ้โหไม่ปล่อยมาขายเลยครับคือเก็บเงียบเหลือเกินนะครับจนสุดท้ายมีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับผ่านไปเกือบ1ปีที่คว้าแชมป์หลังปราบเป๊ปอ่ะเขาก็เริ่มมาทยอยจำหน่ายแต่แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดว่ามันเป็นใบที่หลายคนอยากได้ใช่ไหมจริงๆคนอังกฤษก็ชอบใส่หมวก bucket หมวกถังนะฮะจริงคนไทยก็ชอบผมเห็นคนไทยก็ชอบนะและเขาก็ X กับ New Era นะครับมันเป็นหมวกที่ ผมว่าใส่แล้วก็น่ารักดีมันดูแบบ feel feel แบบผ่อนคลายนะครับไป Family Trip ไปเข้าป่านะครับจริงๆผมว่ากันได้ทั้งฝนกันได้ทั้งแดดเลยนะช่วงนี้ฝนตกบ่อยใช่ไหมใส่แบบนี้ไปก็ดีกว่าใส่หมวกแคปนะครับแล้วก็เป็นใบที่สวยมากหายากสุดๆวันนี้หลังจากที่กดมาให้กับคุณผู้ชมนะครับส่ง pre-order ไปก่อนหน้านี้เหลือนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ใบนะครับ12 ใบตรงนี้ครับปล่อยในราคา 2,599 บาทคุณผู้ชมลองดูภาพได้เลยครับขายดีจน MEGASTORE ขึ้นมาว่าเป็น Product of the Week เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับไลน์เข้ามาได้เลยครับ 2,599 บาทรวมภาษีนำเข้ารวมค่าชิปปิ้งเรียบร้อยเป็นใบที่คุณหาไม่ได้หรอกครับ ผมจัดมาให้คุณได้ครับ12 ใบสุดท้ายครับ เชิญครับ เชื่อว่าวันนี้ถ้าใครเข้าไปในโซเชียลมีเดียนะครับทั้ง Facebook X YouTube รวมถึงดูข่าวกีฬาทางทีวีน่าจะได้เห็นมีมคำพูดของอโมริมที่บอกว่าผมจะไม่ลาออกแน่ๆนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับก็เป็นคำแถลงข่าวของอโมริมครับก่อนเกมที่จะเจอกับเชลซีนะครับทั้งแมนยูและก็สเปอร์เนี่ยจะเล่นคืนวันพรุ่งนี้นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับท็อตแนมเล่นก่อนยูไนเต็ด1ชั่วโมงนิดๆแมนยูเตะตี 2:15 ออกไปเยือนเชลซีนะครับก็ทั้งสมาคมฟุตบอลอังกฤษรวมถึงพรีเมียร์ลีกเนี่ยจัดให้หลบไปเลยก็จะได้พัก เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับแล้วก็เตะรอบชิงกันวันพุธนะครับทุกประเทศจริงๆเขาทำกันแบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้แบบยกเลิกหรือว่าไปเตะข้ามแบบ 2-3 สัปดาห์แบบนั้นนะครับจริงๆมืออาชีพได้เท่านี้แหละนะครับทีเนี้ย คำพูดที่นักข่าวจี้มากที่สุดก็คือเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย ตอนแพ้เวสต์แฮมคุณไปให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตอ่ะ2ครั้งเลยว่าถ้าหากสุดท้ายแล้วเขาแก้ไม่ได้อ่ะแมนยูก็ต้องมีคนมาแทนที่เขาสุดท้ายคุณจะลาออกจริงๆเหรออะไรเงี้ยโอ้โหรอบนี้อาโมริมมาแบบสดชื่นนะครับทุกคนก็น่าจะพอรู้ดีว่าเขาอยู่กับแมนยูไนเต็ดมายังไม่ครบ1อุ้ยมันจะไม่ครบ1ปีได้ไงกี่เดือนเองใช่ไหมตั้งแต่พฤศจิกายนเดือน11 2 1 2 3 4 6 ครึ่งปีสัมภาษณ์ไป500กว่าครั้งแล้ว6 เดือน 7 เดือนโอ้โหบ้าบอมากคือบางทีต้องนั่งคุมอารมณ์บอลก็แพ้บ่อยเนี่ย ผมว่ารอบนี้เขาเอามาตั้งสติเขาก็บอกว่าคือที่ผมพูดไปแบบนั้นเนี่ย ผมอธิบายชัดเจนไปแล้วว่าผมมีไอเดียขายบอร์ดบริหารไปชัดเจนว่าแมนยูจะเล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ซึ่งผลการแข่งขันมันยังไม่ได้มันแพ้บ่อยผมพยายามจะสื่อว่า ไอ้ที่แพ้เยอะๆเนี่ยผมไม่ได้ลอยตัวเหนือปัญหานะ มันคือความรับผิดชอบของผมซึ่งถ้าหากผมแก้ไม่ได้เนี่ย เราก็จะโดนเปลี่ยนคนเท่านั้นเองนะครับเราต้องผมรู้ปัญหาแล้วตรงนี้ผมพยายามจะหาทางแก้ไขอยู่นะครับคือพูดกลางๆว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเองอ่ะคนบอร์ดบริหารก็จะมาเปลี่ยนเราซึ่งมันก็เป็นการทำงานทุกที่อยู่แล้วนะครับ I'm far to quitting a job นะครับคือยังห่างไกลจากการยอมแพ้หรือว่าการลาออกนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สยบข่าวลือว่าจบซีซั่นจะไปหรือเปล่านะครับทีนี้ เมื่อวานที่ผมนำเสนอไปว่าอโมริมเนี่ยลังเลในการไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้ก็โดนนักข่าวจี้นะครับแล้วเขาก็ยอมรับจริงๆนะครับว่า คุณเคยพูดว่าจริงๆคุณต้องการเวลาในการซ้อมมากกว่านี้คุณไม่มี pre-season เลยการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย ทำให้มันคือแมตช์ละ2เกมสัปดาห์2เกมเนี่ยมันยากสำหรับคุณนะอโมริมบอกก็มันคือ my feeling ครับมันคือความรู้สึกของผมจริงๆนะครับผมพยายามจะบอกว่าตอนนี้ผมแก้ปัญหากันอะเกมต่อเกมที่คาร์ริงตันนะมันมีอะไรให้ทำเยอะมากแล้วมันทำให้เสร็จสักทีนึง ตอนนี้เราคิดถึงเกมนี้เสร็จปุ๊บผมคิดถึงเกมเชลซีเสร็จแล้วผมก็ต้องไปนั่งคิดถึงเกมรอบชิง ใช่ไหมครับคือความเป็นจริงคือโค้ชต้องการเวลามากกว่านั้นในการที่เตรียมทีมเตรียมทุกอย่างนะครับแต่ว่าก็เข้าใจได้ครับในโลกของฟุตบอลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เราต้องพยายามชนะเพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วข่าวก็บอกอ้าวอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าถ้าแพ้ก็ได้ใช่ไหมเพราะว่า คือเขาก็อ่านเกมผมว่านักข่าวก็รู้ว่าอโมริม หมายถึงอะไรนะครับคือมันเป็นดาบสองคมครับคุณผู้ชมเราอ่านให้ออกนะครับถ้าหากแมนยูได้แชมป์ยูโรป้า ดีใจกัน ประมาณคืน2คืนได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกปีหน้าเต็มตัวเลยเราได้เล่นคืนอังคารคืนพุธแต่หลังจากเปิดฤดูกาลสิงหาคม พรีเมียร์ลีกยากกันยายนตุลาคมเข้า พื้นที่ UCL และอันนั้นอ่ะอโมริมเขาคงมองออกว่าเขาจะแพ้กลางสัปดาห์และสุดสัปดาห์ไม่ได้เขามีโอกาสโดนไล่ออกแน่นอนนะครับมันเป็นเหมือนยาพิษที่แอบซ่อนอยู่นะครับแต่ว่ามันมาลงเรือแล้วครับคุณจะบอกว่าอ๋อไม่เอาผมขอถอนตัวไม่ได้นะครับและก็ยอมแพ้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าการแพ้ในวันพุธเนี้ย คือการที่เขาจะได้ลงเล่นสัปดาห์ละเกมตามที่เขาต้องการแต่เขาบอกแพ้ไม่ได้ถ้าแพ้คือพินาศชิบหายแน่นอนเพราะว่าตังที่ได้การเสริมทัพในฤดูกาลหน้าก็หายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ตีความพูดเขามาเต็มที่ยังไงก็ต้องเอาแชมป์ไม่ได้ส่วนจะเตรียมตัวไม่ทันอะไรค่อยไปแก้ไขกันอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเขาบอกอ่ะทีนี้คำว่าได้แชมป์เนี่ยนะจากการได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยสำหรับคุณเนี่ยอะไรมาสำคัญกว่ากันนะครับโอ้อันนี้เขาตอบผมค่อนข้างที่จะผิดหวังนิดนึงเขาบอกว่าถ้าโบเขาเองเขาบอกว่าการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกสำคัญกว่าการได้แชมป์เพราะแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยคือการแก้ไขปัญหาแบบทางลัดทุกอย่างนะครับเขาก็เลยเลือกไป UCL มากกว่านะครับจริงๆเนี่ย ผมยังอยากให้มันเป็นคำถามแรกๆนะเขาน่าจะตอบได้ดีกว่านี้เขาน่าจะยังไม่เบลอนะเป็นผมนะ ผมว่าไม่ต้องเป็นผมหรอกเป็นอาร์เนอร์สล็อตอ่ะ เขาเป็นคนตอบคำถามเก่งมากตามที่แฟนลิเวอร์พูลรู้กันไปอ่ะ อย่างเงี้ยมันตอบไม่ยากว่าสำคัญทั้งคู่ ก็คือการได้แชมป์เนี่ยมันคือการประดับบารมีให้กับสโมสรการได้ trophy เข้าตู้ museum แล้วก็ทางลัดก็คือได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกจริงๆมันต้องสำคัญทั้งคู่ เขาได้ไปตอบว่าการไปแชมเปี้ยนส์ลีกสำคัญกว่าการได้ถ้วยอย่างเงี้ยโอ้โหแอบในใจแอบคิดว่ามันตอบได้ดีกว่านี้ อย่างอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยโคตรโหดเลยนะอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นเพื่อนบ้านเขาโดนถามเรื่องเทนโดนโห ว่าอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาลงแล้วไปฉลองพาเลทก็โดนโหอย่างเงี้ย โอ้โหไออาร์เนอร์มันตอบดีมากนะบอกว่า คุณโชคดีที่อยู่ในยุโรปคุณได้แสดงความคิดเห็นแบบ เต็มที่ไม่มีใครมา ลิดรอนอิสรภาพในความเสรีภาพในการแสดงออก บางคนก็โหเทรนด์บางคนก็เฮตบมือให้ไม่เห็นเพราะฉะนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณเลยโหเขาตอบดีมากนะครับคืออันเนี้ยเราก็ต้องยอมรับว่าพอตอบมาแบบนี้ก็แอบเซ็งๆเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเขาได้ใจนักบอลไปเต็มๆเรื่องนี้ครับ น่าจะเป็น จาก The Guardian ถามบอกเฮ้ยแล้ววัน week ที่ผ่านมาเนี่ยโหมีกระแสข่าวบอก ไม่ให้ตังสตาฟไปดูบอลสุดท้ายเนี่ยคุณเป็นคนจ่ายตังให้จริงๆเหรออะไรเงี้ย หัวมูริมแบบพยายามจะเลี่ยงไม่ให้มันเป็นดราม่านะครับเขาก็บอกว่าก็เป็นเรื่องจริงนะครับซึ่งมันก็เป็น basic ที่คนเป็นเหมือนหัวหน้าก็ต้องพยายามช่วยเหลือนะครับ
Personally,
ตอนนี้ความยากของสโมสรคือ
I think Champions League is more
ไม่รู้ว่าอะไร
for everything, to prepare the next season.
ควรให้แค่ไหนอันไหนควรประหยัด
And
อันเนี้ยก็เขาก็ประกาศออกมาแล้วว่าสตาฟส่วนนี้ได้ไปอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องอยู่ที่อังกฤษ
we have in Champions League,
นะครับก็จะจัด
and Europa League is not enough.
มี
You have to
การดูบอลจอใหญ่ให้นะครับแต่ว่าผมมาคุยกับนักบอลแล้วในห้อง แต่งตัวเราก็มองหน้ากัน
this is
เราก็รู้ว่า
the best way to get
เฮ้ยถ้าสตาฟมันไปมากขึ้น เนี่ย
to the top in a few years.
การทำงานมันน่าจะง่ายขึ้นนะ
Is not the title,
ใช่ไหมนักบอลก็เห็นด้วยว่ามันควรจะไปกัน
the cup. This final already is a big trophy Fenerbahce.
ทั้งหมดเลยแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่นั้น ครอบครัว ของสตาฟ
It's big,
พวกเนี้ยก็ควรจะที่จะไปเกม
game.
final ด้วยอโมริมบอกว่างั้นผมก็จ่ายตังค์ให้ดีกว่า30คนเนี้ยที่มองว่าสมควรจะไปอ่ะซึ่งการจ่ายก้อนเนี้ยมันก็ไม่ได้ทำให้ผมล้มละลายผมก็เลยออก
To the fans. It's not about
ให้
Mourinho or another manager.
มันเป็นสิ่งที่ผมแค่อยากช่วยเหลือนะไม่ได้แบบอยากหักหน้าสโมสร อะไรแบบนี้
For me, again, the most important
โอ้ก็ได้รับคำชมนะครับแหล่งข่าวบอก
this title
นักฟุตบอลนี่คือชื่นชม มากนะครับก็เป็นลูกพี่ที่ดี
help us to back to the top
นะครับก็เชื่อว่าจะได้ใจในเกม
faster.
รอบชิงสปิริตอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าขั้นนิดนึงครับไอ้ข้อความวันนี้ที่มันแชร์กันไปในโลก โซเชียลเนี่ยว่าเป็นภาพเซอร์จิมแรดคลิฟเอาไบขึ้นมาก็ได้ครับ แล้วก็ account ของเอริกคันโตนานะครับบอกว่าขอออกตังค์ให้30คนนี้ได้ไหมแล้วบูรูโน่เป็น account มาตอบว่าผมจะขอให้50คนไปเลยเพราะทุกคนควรไปรอบชิงนะครับ ข้อความข้างล่างเป็นเอฟล่าบอกว่าผมช่วยอีก30คนถ้าหากว่าเซอร์จิมกับ อินิออสเกเซอร์มันถังแตกเนี่ยผมจะออกตังค์ให้ผมว่าอันนี้เท่าที่ผมหามาวันนี้ยังไม่เจอเลยนะผมว่าน่าจะเป็น รูป fake นะอย่าไปแชร์ต่อนะมันเหมือนกับ2วันที่ผ่านมามันมีมีมแจ็คกีลิช ไป Happy Mother's Day นักบอลหญิงและนักบอลหญิงบอกขอบคุณนะแต่ว่าฉันยังไม่ได้เป็นแม่แล้วก็เป็นข้อความบอกอ๋อไม่เป็นไรผมเปลี่ยนให้คุณเป็นแม่ได้อย่างเงี้ยคือแบบแล้วคนก็ไปแซวโอ้โหแจ็คกิลิชมันโคตรเจ้าชู้เลยอย่างเงี้ยใครจะไปกล้าตอบมันโดนเมียตบเนี่ยฮะถูกไหมฮะมันก็เป็นข้อความ fake นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีตลกดีนะครับอ่ะทีนี้ เรื่องของ การเล่นยูโรปาลีก หลายคนบอกว่า แมนยูไนเต็ดเนี่ยโหชอบเล่นฟุตบอลยุโรปมากนะครับมาพรีเมียร์ลีกทีไรก็เจ๊งทุกทีนะครับแต่รอบนี้มันต่างออกไปเพราะคุณน่ะเข้าชิงในถ้วยที่คุณชอบแต่ดันเจอทีมอังกฤษ อย่างนี้ยังไงอโมริมนะครับเขาก็บอกว่าก็เข้าใจได้ครับเกมที่เจอกับสเปอร์ในวันพุธหน้าเนี่ยมันจะต่างออกไปจากเกมที่เจอลียงเกมที่เจอกับทีมในยุโรปแน่ๆนะเพราะมันคือทีมที่ เจอประจำในอังกฤษนะรู้ไส้รู้พุงมาเป็นอย่างดีครับแต่เชื่อผมครับผมการันตีให้ได้อย่างหนึ่งครับอโมริมพูดแบบนี้ทุกๆครั้งที่เป็น pre-match ก่อนที่จะลงไปเล่นเนี่ย โหถ้าหากว่าวันนี้เป็นเกมพรีเมียร์ลีกนะทุกอย่างมันดูยากมันดูไม่มีความเชื่อมั่นมันดูเหมือนเป็นสิ่งที่จะออกไปแล้วแบบ จะตายอ่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นคืนยูโรปาลีกนะทุกคนแบบมีความมั่นใจมีความตื่นเต้นที่ได้ออกไปเล่นบอลถ้วยอ่ะเพราะฉะนั้นคุณเชื่อผมได้เลยบรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปแม้ว่าจะเจอกับทีมอังกฤษนะครับแล้วก็ไปดูสถิติก่อนหน้านี้ครับอโมริมเนี่ย คุมทีม ในโปรตุเกสเนี่ยเข้าชิง3ครั้งชนะ3ครั้งเลยนะครับและมักจะมี แมตช์การแข่งขันผลการแข่งขันที่ดีใน การคุมแมนยูด้วยนะครับที่แอนฟิลด์อย่างนี้นะครับก็เสมอนะครับที่เอมิเรตนี่ไปชนะอาร์เซนอลใน บอลถ้วยนะครับที่ซิตี้ก็ไปชนะตอนอามัดดิยาโร่ยิงนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่านักเตะแมนยูชุดเนี้ยจริงๆทุกคนมันมีความสามารถอยู่แล้วแต่แค่ต้องพยายามฮึดขึ้นมาเหมือนรอบชิงที่เทนฮากคุมอ่ะเจอแมนซิตี้ดูเป็นรองแต่สุดท้ายพอยกระดับมาตรฐานขึ้นมาได้ก็ชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะครับทีนี้ไปดูความพร้อมกันบ้างครับนักข่าวไปเห็น DALOT อยู่ในยิมนะครับใส่เสื้อ ไอ้ European Night ที่เราเคยเอามาปล่อยเลย เขาก็บอกเขาก็ยังไม่มั่นใจแต่ว่า DALOT เนี่ยพยายามมากอยากลงรอบชิงมากนะครับผมไม่อยากเสี่ยง อย่าลืมการเจ็บครั้งที่1เนี่ย มันไม่ใช่ซีเรียสหรอกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณส่งเข้าไปแล้วเขาเจ็บรอบที่2เนี่ยนะมันมักจะยาวเสมอเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงนะครับเช่นเดียวกับเดลิกและก็โยโรไม่ทันเจอเชลซีแน่นอนนะครับส่วนจะเป็นไปได้ที่สเปนหรือเปล่าเนี่ยต้องรอดูผมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับในขณะที่เพลง สื่อมวลชนบอกโอ้โหเพลงเนี่ยแฟนบอลร้องไม่อยู่เลยนะ เขาใช้คำว่า catchy catchy คือแบบจำง่ายครับเหมือนชื่อคุณชื่อป๊อปเนี่ย so oh your name Pop what's your name my name Pop oh so catchy catchy คือแปลว่าจำง่ายนะครับ Ruben Amorim he bring the glory days again we back him from the Stretford end he turned the red around around อาโมริมบอกนักข่าวบอกว่าอย่างนี้ถ้าแชมป์เนี่ยคุณจะได้ เลิกห้ามแฟนบอลไม่ให้ร้องเพลงสักทีเขาบอกว่าไม่ต้องร้อง ยังคงเร็วเกินไปผมต้องทำความสำเร็จให้มากกว่านี้อีกเยอะๆคุณถึงจะควรร้องให้ผมนะครับก็ถือเป็นคำตอบที่ดีนะครับแล้วก็ไปที่ชอนไดกันบ้างฮะ ชอนไดนี่ไปออกรายการ Sky Sports กับแกรี่เนวิลแล้วก็ พอลสโกเขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยอโมริมคุมทีมแพ้เยอะมาก อาจจะเป็นเพราะระบบใหม่นะครับผมจะบอกให้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่มีใครกล้ารับงานที่
They win some games pretty quick.
แมนยูไนเต็ด เพราะว่ามันเป็นงานหินผมเนี่ยอาสาเลยนะถ้า ผมได้คุมแมนยูนะผมแพ้น้อยกว่าอโมริมอีก
I reckon if I win more games.
เพราะผมจะเล่นระบบ 4-4-2 นะผมขึ้นเกมแบบนี้แบบนี้เลยนะแมนยูจะ ประสบความสำเร็จ
As in anywhere.
Any job.
There's always, always
มากกว่าตอนที่อโมริมคุมอยู่เขาก็แบบ
Man U job that I
ไอ้นี่โม้มานะครับแต่เขาก็พูดตรงๆว่าต้องให้เวลาเขาคือตอนนี้คุณต้องอาศัยความได้เปรียบเรื่องที่เขามาใหม่เนี่ยก็ลองหาสรรหา
Worldwide.
ระบบให้เขานะครับซื้อตัวใหม่ให้เขา ผู้จัดการทีมที่ไม่มี pre-season มันยากอยู่แล้วลองให้โมริมี pre-season เต็มๆซื้อนักเตะเข้ามาที่เขาต้องใช้นะครับแล้วก็ให้โอกาสไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับซึ่ง ในมุมมองของชอนไดอดีตกุนซือเอเวอร์ตันเนี่ยเขาบอกว่ามีคนหนึ่งอ่ะจริงเหมาะแมนยูมากเลยคนคนนั้นคือแกเรธ เซาเกต เอาพูดแบบนี้นะครับเหตุผลสั้นๆคือเซาเกตเนี่ยเป็นคนกล้าหาญแล้วก็ฝ่าดงโซเชียลมาโดยตลอดเขาอย่าลืมว่าเขาคุมทีมชาติอังกฤษความกดดันไม่ได้ต่างจากแมนยูนะครับก็คือต้องได้แชมป์แล้วเขาก็พาอังกฤษเข้าชิง พาไปเป็นรองแชมป์ยูโร2ครั้งคือมันเป็นเรื่องวาสนาบารมีแต่ว่าเขาอยู่อังกฤษได้นานมากอ่ะเพราะฉะนั้นเขาเหมาะในการคุมแมนยูจริงๆนี่คือคำพูดของชอนไดนะครับคุณผู้ชมมองไงคอมเมนต์เข้ามาคุยได้เลยนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยหมวกคอบี้เมนูครับคุณผู้ชมครับเป็นล็อตที่2หลังจากที่เคยปล่อยไปล็อตแรกประมาณมีนาคมมั้งนะฮะมันคือใบที่เฉลิมฉลอง FA ครับรอบชิงครับตอนนั้นคอบี้เอาหมวกใบนี้มาใส่ตั้งใจเลยครับแล้วก็เอาติดตัวไปด้วย ฉลองกับถ้วย FA ครับก็ถือว่าเป็นลางที่ดีนะ ใส่แล้วก็ได้ trophy นะครับทีเนี้ย MEGASTORE เพิ่งจะเอามาปล่อยครับแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเป็น Product of the Week เป็นที่เรียบร้อยนะครับคือคนซื้อเยอะมากนะครับผมก็เลยเอามาให้ล็อตที่2นะครับมีอีก12ใบอยู่ในมือตรงนี้ใครอยากได้นะครับมาเอาไปได้เลยครับแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับอันนี้เป็นหมวก Man U X New Era นะผมว่าผู้ชายใส่แบบนี้ก็ดูแบบครอบครัวเป็น Family Man ดีน่ารักน่ารักดีนะผมว่าเมียชอบเมียไม่ชอบให้คุณเมียบอกโอ้ใส่แต่เสื้อแมนยูใส่อะไรขี้เก๊กมากเลยเนี่ยทำไมต้องเท่ๆเนี่ยใส่อย่างเงี้ยดูแบบ สบายๆนะไปเข้าป่าขึ้นไอ้สวนผึ้งอะไรแบบนี้นะครับอ่ะก็จัดไปและกันฝนได้ด้วยนะใส่แบบนี้ทั้งกันฝนกันแดด มันบังได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็ผู้ชายหลายคนก็ชอบใส่แบบนี้นะครับ แบบไปรุ่นเซอร์หน่อยนะจัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงรวมภาษีนำเข้ารวมค่าชิปปิ้งปล่อยได้ 2,599 บาทใครอยากได้มีอีก12ใบเท่านั้นจัดมาลายตรงนี้ฮะ เมื่อเช้าวงใน ทำเรื่องเชเรมี่ฟริมปง เปิดเผยแหล่งข่าวไป บอกว่าเขาเคยปฏิเสธลิเวอร์พูล2รอบ โหแฟนลิเวอร์พูลเข้ามากระหน่ำ summer sale ผมว่าใหญ่ ทัวร์ลงในช่องวงใน ลองไปดูต่อ search หาวงใน by ป๊อปวีระพลครับ